เริ่มแล้วบ้านตัวอย่างโครงการบ้านทรัพย์อนันต์อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาดูโครงการบ้านตัวอย่างโครงการบ้านทรัพย์อนันต์บ้านหนองคลองหมู่เจ็ดตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกมีลานจอดรถมีรั้วบ้านเนื้อที่สองงานหรือสองร้อยตารางวา พี่น้องที่ยังไม่มีบ้านอยู่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตวันนี้เป็นทางออกเป็นทางเลือกที่ดีครับบ้านสวนเนื้อที่สองงานสองร้อยตารางวาทำให้สวยหรูอยู่สบาย ราคาขายหนึ่งล้านห้าแสนบาทโปรโมชั่นพิเศษกู้ได้เต็มแม็กสองล้านห้าแสนบาทครับต้องรีบจับจองเป็นการด่วนเพราะโครงการนี้มีจำกัด โปรโมชั่นดีแล้วยังสามารถผ่อนกับโครงการได้รีบทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม